สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมา พบกันในคลิป ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของวิชาการบัญชีต้นทุน 2 นะคะการบัญชีต้นทุน 2 ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง งั้นเราเริ่มมาเข้าเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือ บทที่ 1 บทที่ 1 ของต้นทุน จะเกี่ยวกับอะไร ก็คือในของบทนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบัญชีต้นทุนช่วงการผลิตหรือ process costing process costing ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง งั้นเราเริ่มมาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ นักศึกษา นั้นเรามาดูความหมายของการบันทึกบัญชีต้นทุนช่วงการผลิตก่อนนะคะว่าคืออะไร ก็คือเป็นการ คำนวณต้นทุนของผลิตภัณฑ์อีกวิธีหนึ่งของกิจการอุตสาหกรรม ซึ่ง ทำการผลิตสินค้าอย่างต่อเนื่องกันไป และผลิตสินค้าได้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นวิธีการบัญชีต้นทุนช่วงเนี่ยใช้กับผลิตสินค้าที่เป็นจำนวนมาก การคำนวณหาต้นทุนต่อหน่วยของสินค้าและคำนวณตามงวดเวลาใน ระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง นะคะ และใช้วิธีการถัวเฉลี่ย โดยการรวบรวมต้นทุนวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายการผลิตแล้วหารด้วยจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ในงวดเวลานั้น ต้นทุนต่อหน่วยที่คำนวณได้จะนำไปใช้ในการคำนวณหาต้นทุนขายของงวดบัญชี ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ ดังนั้นเรามาดูว่า ต้นทุนการผลิตและต้นทุนการผลิตต่อหน่วย มีข้อแตกต่างระหว่างวิธีการบัญชีต้นทุนงานสั่งทำและการบัญชีต้นทุน ช่วงการผลิตมีอะไรบ้าง ก็คือ เรามาดูการบัญชีต้นทุนงานสั่งทำกันก่อนเลยนะคะ ข้อ 1 ก็คือผลิตสินค้าตามความต้องการของลูกค้าหรือขายทั่วไป ข้อ 2 ผลิตสินค้าตามคำสั่งของลูกค้าลักษณะของสินค้า ซึ่งแตกต่างกันไป 3 ก็คือรวบรวมต้นทุนผลิตในบัตรต้นทุนงาน ซึ่งเป็นบัญชีย่อย ประกอบงานแต่ละงานไปนะคะ ข้อ 4 ในการผลิตระบุต้นทุนวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง และอัตราค่าใช้จ่ายในการผลิตคิดเข้างานแต่ละงาน 5 สรุปต้นทุนที่เกิดขึ้นตามคำสั่งของลูกค้าเป็นงานๆไป งั้นเรามาดูวิธีการบัญชีต้นทุนช่วงการผลิตนะคะ ก็คือ 1 ผลิตสินค้าเป็นจำนวนมาก เพื่อขายทั่วๆไป 2 ผลิตสินค้าเพื่อขายตาม ปกติลักษณะสินค้าและ แต่ละหน่วยจะเหมือนกัน 3 ก็คือรวบรวมต้นทุนการผลิตโดยมีงบหรือรายงานต้นทุนผลิตเป็นบัญชีย่อยของแต่ละแผนกการผลิต 4. ในการผลิต นำต้นทุนผลิต 3 ประเภทเข้าสู่แผนกผลิตแต่ละแผนก และโอนต้นทุนจากแผนกหนึ่งไปแผนกต่อไปจนผลิตเสร็จเป็นสินค้าสำเร็จรูป 5. สรุปต้นทุนที่เกิดขึ้นในแต่ละแผนกของ ผลิตตามงวดเวลา เรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะ การคำนวณต้นทุนการผลิตมีงานระหว่างทำต้นงวดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือการคำนวณต้นทุนการผลิตนี้ กรณีมีงานระหว่างทำต้นงวดมี 2 วิธีก็คือ 1 ก็คือวิธีถัวเฉลี่ย หรือถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก Average หรือ Weight Average Costing จะรวมต้นทุนของงานระหว่างทำต้นงวดกับต้นทุนที่นำเข้าระหว่างงวด เป็นต้นทุนผลิตที่คิดเข้าแผนกนั้น สูตรในการคำนวณก็คือต้นทุนต่อหน่วยเทียบเท่าเท่ากับต้นทุนของงานระหว่างทำต้นงวดบวกต้นทุนระหว่างงวด หารด้วยหน่วยเทียบเท่า ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือวิธีเข้าก่อนออกก่อน หรือผลิตก่อนเสร็จก่อน First in first out หรือ FIFO เป็นวิธีที่ต้องนำหน่วยที่ผลิตไม่เสร็จจากงวดที่แล้ว งานระหว่างทำต้นงวด มาทำการผลิตให้เป็นหน่วยผลิตเสร็จเสียก่อน แล้วจึงนำหน่วย นำเข้ามาทำการผลิตต่อไปให้เป็นหน่วยผลิตเสร็จ และงานระหว่างทำปลายงวด ต้นทุนต่อหน่วยจึงคำนวณจากต้นทุนที่ผลิตที่นำเข้าระหว่างงวด หารด้วยเทียบเท่าหรือจำนวน ดังนั้น เราจะมาดูวิธีคำนวณ วิธีแรกก็คือจะยกตัวอย่างก็คือวิธีเข้าก่อนออกก่อน หรือผลิตก่อนเสร็จก่อน คือเรียกอย่างหนึ่งก็คือวิธี FIFO นะคะ ตัวอย่างก็คือวันที่ 1 มกรามีสินค้าคงเหลือยกมาจากปีก่อนจำนวน 100 ชิ้น ราคาชิ้นละ 2 บาท แล้วก็วันที่ 8 มกราก็คือ กิจการซื้อสินค้าเพิ่มอีกจำนวน 10 ชิ้น ราคาชิ้นละ 3 บาท 19 มกรากิจการได้ขายสินค้าของวันที่ 1 มกราจำนวน 86 ชิ้น ราคาขายชิ้นละ 10 บาท แล้วก็วันที่ 30 มกรานะคะ กิจการได้ขายสินค้าของวันที่ 8 มกราจำนวน 6 ชิ้น ราคาขายชิ้นละ 10 บาท เรามาดูวิธีการคำนวณหามูลค่าสินค้านะคะ ก็คือ มูลค่าสินค้าปลายงวดเท่ากับ 46 บาท ก็คือจากวันที่ 8 มกรา 8 มกราก็คือกิจการซื้อสินค้าเพิ่มคือจำนวน 10 ชิ้น ก็ ซื้อ 10 ชิ้น ชิ้นละ 3 บาทก็คือ 30 บาท แล้วก็จากวันที่ 1 มกราก็คือ 8 ชิ้นคูณ 2 ก็คือ 16 เรามาดูวิธีคำนวณนะคะ วันที่ 1 มกรา ตัวนี้เราอาจารย์จะทำวิธีเป็นตารางสรุปง่ายๆให้นักศึกษาได้ดูนะคะ ก็คือวันที่ 1 มกรา มีคงเหลือจากในโจทย์ก็คือ 100 ชิ้น ชิ้นละ 2 บาท ก็คือ 200 แล้ววันที่ 8 มกราซื้อเพิ่ม